สวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง ท่านกำลังอยู่กับผมโอ๊ตนะครับ ในรายการสรุปข่าวและวิเคราะห์ราคาบิทคอยน์ รวมถึงเหรียญเอาท์คอยน์และข่าวสารเศรษฐกิจเกี่ยวกับ Cryptocurrency นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในหน้าเว็บ Bitkub นะครับ ราคาล่าสุดของ Bitcoin ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงประมาณ หนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพัน นะครับ ยังทรงตัวอยู่ครับ ยังคงไม่หลุด หนึ่งล้านนะ แต่มี volume ไม่มาก เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันหยุด แล้วใกล้จะเปิดตลาดของฝั่งยุโรปแล้วครับ ก็เลยมีการชะลอตัวและมีการเทขายช่วงประมาณสัก เอ่อ เดี๋ยวนะ ผมพาไปดูนิดนึง ผมเปลี่ยนเป็นทำเป็นสิบห้านาทีก่อนนะ โอเคครับ เนี่ย ช่วงประมาณสามทุ่ม สามทุ่มสามสิบนาทีหรือยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มีช่วงที่มีการเทขายราคาลงมาประมาณจากหนึ่งล้านสี่หมื่นนะครับ ลงมาเหลือประมาณหนึ่งล้านสองหมื่นเก้าหรือลงประมาณสักหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งพันประมาณนั้นนะครับ แต่ทีนี้มีแรงซื้อขายกลับเข้าไปนะครับ ก็เลยทำให้ตอนนี้มีการทรงตัวอยู่ในรายประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ ตามเฟรมสี่ชั่วโมง เดี๋ยวผมจะพาไปดูส่วนเนี่ยครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่หน้านี้ ตอนเดี๋ยวผมพาไปดูราคาของเหรียญดอลลาร์สักนิดนึงนะ ราคาดอลลาร์นะครับ ตอนนี้อยู่ในหน้าของ TradingView นะครับ ตอนนี้ราคาดอลลาร์ยังคงแข็งค่านะครับ ไม่มีการว่าจะอ่อนตัวลงมาเลย เนื่องจากว่ามันหลายๆปัจจัยครับ รวมกัน เพราะว่าอีกอย่างตอนนี้คือทางสหรัฐเขาประคองดอลลาร์เขาไม่ให้มีการล้มลงมาหรือว่าอ่อนค่าลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจที่เขาจะกระเตื้องขึ้นเข้าไป หรือว่ามีการฟื้นฟูเศรษฐกิจของเขาจะส่งผลให้เศรษฐกิจของสหรัฐมีการ จี ดี พี คือ จี ดี พี จะย่อลงมาครับ หรือว่าเป็นประมาณว่าเหมือนกับการแบบค้ำจุนเงินดอลลาร์เขามันส่งผลให้หลายๆอย่างต้องทำให้แบบดอลพวกยูโรอะไรพวกนี้ครับ คืออ่อนค่าลงมาครับเนี่ย แล้วส่วนนี้ครับเราอยู่ในหน้าของยูโรนะครับ ตอนนี้เงินยูโรแล้วก็ slash ดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็คือมันสองตัวนี้มันก็เชื่อมโยงกันนะครับ อีกอย่างตอนนี้ยูโรอ่ะยังคงอ่อนตัวลงมาเรื่อยๆ แต่ยังคงไม่หลุดตอนไม่หลุดอ่าเดี๋ยวนะครับหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดนะครับ ก็คือเขายังทรงตัวอยู่ในประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปด นะครับ ยังยังคง sideway อยู่แต่เป็น sideway แบบลงนะครับ หรือว่าเป็นการแบบชะลอดูสถานการณ์ของตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขายังไม่มีการประกาศหรือเขายืดออกไว้เรื่อยๆครับ อีกอย่างตอนนี้นักลงทุนในตลาดต่างๆ หรือทุกตลาดเลย ยังคงกังวลเกี่ยวกับการลงทุนหรือการเพิ่มดอกเบี้ย หรือการลด คิว อี นะครับ ตอนนี้มันทำให้ตอนนี้ทุกตลาดเขาก็กลัวแรงผันผวนของทางธนาคารกลางครับว่าจะมีนโยบายอะไรออกมามั่ง ตอนนี้ทางเฟดก็มีการยืดออกไปเรื่อยๆ จนว่าไม่มีตอนนี้นักลงทุนหายออกไปจากตลาดเยอะมากครับ แล้วเขาก็ไปเอาเงินไปไว้ในที่ที่ปลอดภัยเหมือนกับพวก safe haven นะครับ เป็นการลงทุนแบบพวกแบบประมาณเหมือนกับหุ้นที่ว่ามันไม่มีการผันผวนแรงครับ พวกน้ำมันอะไรแบบเนี้ย น้ำมันหรือว่าตลาดหุ้น ของทางไอ้ SET Index มั่ง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มั่งพวกนี้ครับคือหรือว่าหุ้นเทคโนโลยีอย่าง NASDAQ อย่างนั้นนะครับเขาก็ยัง มั่นใจกว่าที่จะเอามาลงทุนกับพวก Cryptocurrency นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปดูข่าวนิดนึงนะ เป็นข่าวแบบ อาจจะส่งผลให้เราโดยตรงเลยอะถ้าพูดกันเข้าใจง่ายครับ คือตอนเนี้ย สหรัฐอะ ตอนเนี้ยมีการย้ายฐานการผลิตไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาโดยตรงเลยนะครับ หรือว่า หรือว่าประมาณว่าเหมือนกับตอนเนี้ยสหรัฐอะได้ได้อนุญาตให้มีการขุดบิตคอยน์อย่างถูกกฎหมายแล้วนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทางจีนอ่ะได้มีการแบนออกมา แต่เขาก็บีนแบนมาตั้งหลายปีครับ แต่รอบนี้คือเขาเอาหนักเพราะว่าเขาจะดันหยวนดิจิตอลของเขาอ่ะขึ้นมาเป็นสกุลดิจิตอล แทนที่จะให้มีการขุดบิตคอยน์หรือพวกเหรียญ Cryptocurrency นะครับ เพราะว่าจีนอ่ะถ้าเปรียบเทียบนะครับก็เป็นอันดับหนึ่งของการขุดบิตคอยน์แล้วก็ถือครองทรัพย์สินดิจิตอลอย่างพวก Cryptocurrency มากที่สุดในโลกนะครับ แต่ทีเนี้ยหลังจากก่อนหน้านี้ประมาณสักเดือนกว่าๆครับจีนได้ออกมามีแกนไอการแบน การขุดบิตคอยน์ครับ รวมถึงห้ามประชาชนเขาอะเทรด หรือให้ Exchange ต่างๆ อย่างพวก Binance อะไรต่างๆ นี่ออกไปจากประเทศเขาให้หมดเลยครับ จึงทำให้ ไอราคาเหรียญบิตคอยน์ครับ คือตอนนี้มีการร่วงมาอย่างหนัก แล้วแนวโน้มที่จะกลับไปดีดตัวทำ new high ในช่วง หกหมื่น เหรียญประมาณนั้นอาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึง และบวกกับสหรัฐมีการ ประกาศเงินเฟ้ออย่างไม่แน่นอนนะครับ มีการแบบชะลอตัวในการประกาศเงินเฟ้อ แต่เขาก็บอกมาแล้วว่า ว่าตัวเลขเงินเฟ้อมันมีอยู่จริง แต่ว่ายังไม่ชัดเจน ก็คือยังรอ ทางธนาคารกลางหรือว่าเฟดครับ ยืดเวลาออกไปแล้วอย่างอีกทีพรุ่งนี้ ทางธนาคารกลางอ่ะจะออกมาบอกแล้วว่าเนี่ยเขาจะต้องจัดการเกี่ยวกับพวกเหรียญ stable coin นะครับ รวมถึงเหรียญอื่นๆ และเขาก็จะดัน ดอลลาร์ดิจิตอลขึ้นมาแทนเหรียญ Cryptocurrency นั่นเองอาจจะส่งผลทำให้ตลาดเรายิ่งลงขึ้นไปอีก แต่มันอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งของข่าวหรือราคานะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้ Coinbase นะครับได้มีการโอนเหรียญจาก Binance ไปที่ Coinbase ก็คือ ไอ เว็บไซต์ของทางสหรัฐอเมริกาโดยตรงนะครับ ก็คือ Coinbase เนี่ยได้มีการก็คือนักลงทุนอ่ะได้โอนเหรียญจาก Binance อ่ะไป สี่หมื่นหนึ่งพัน BTC ครับโอนไปที่ Coinbase เลยอีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ย สหรัฐเองอ่ะก็ได้อนุญาตเนี่ยตามข่าวเนี่ยในหน้าของ CNBC เนี่ย ได้อนุญาตให้มีการขุด Bitcoin อย่างถูกกฎหมาย ไม่ต้องกังวลว่าจะแอบลักลอบการขุด เพราะว่าก่อนหน้านี้ประเทศต่างๆอ่ะ ได้มีการออกมาแบบ คือต่อต้านตลอดครับว่าห้ามขุดห้ามทำอะไรเกี่ยวกับ Cryptocurrency จำพวกไอจีนอิหร่าน หรือหลายๆประเทศนะครับในตะวันออกกลางแล้วก็ในเอเชียเราอะครับ แต่ตอนนี้สหรัฐเห็นช่อง ช่องโหว่ตรงนี้ครับ และอีกอย่างบวกกับจีนสหรัฐตอนนี้เป็นคู่แข่งทางด้านเศรษฐกิจกันอยู่สหรัฐจึงเห็นว่าเนี่ย วิกฤตเนี่ยทำให้เป็นโอกาสโดยการอนุญาตให้นักลงทุนหรือนักขุดบิตคอยน์เข้าไปทำการขุดบิตคอยน์ในประเทศเขาได้อย่างถูกกฎหมายนะครับ เนี่ยแล้วพรุ่งนี้เราต้องมาดูกันอีกว่าเนี่ย คือจะมีการประชุมเหมือนที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ครับ คือ มีการประชุมเกี่ยวกับเหรียญ stablecoin แล้วก็เหรียญ บิตคอยน์แล้วก็รวมถึง คิว อี รวมถึงไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็ข่าวเศรษฐกิจตัวเลขการจ้างงานต่างๆนะครับ พรุ่งนี้จะมีการประชุมกัน แต่ว่าเวลาประมาณช่วงเย็นๆค่ำๆนะครับ ประมาณสองทุ่มถึงห้าทุ่มครับ เวลาตาม บ้านเราอะนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูนี่ข่าวก็มีประมาณนี้ครับ คงไม่มีอะไรมากเพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นวันศุกร์เสาร์แล้วก็วันอาทิตย์และอย่างวันเนี้ยเป็นวันอาทิตย์แล้วด้วย ตลาดยุโรปก็จะเปิดแล้วครับ ช่วงประมาณสักอ่าตีหนึ่งตีสองเนี่ยของไม่ไม่กี่ชั่วโมงนี้ครับ คือตลาดก็จะเปิดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดู ไอ้ราคาบิตคอยน์นิดนึงตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ขยับไปไหน จากก่อนหน้านี้ที่ได้บอกไปก็คือหนึ่งล้านสามหมื่นเจ็ดพันนะนะ ตอนนี้ก็ยังเพิ่มขึ้นมาเป็นสามล้าน สามหมื่น เก้าพันห้าร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูข่าวข่าวนึงดีกว่านะ โอเคนี่อยู่ในหน้าของสยามบล็อกเชนนะครับ ตอนนี้มันทวิตเตอร์อ่ะ พวกนักเทรดต่างๆนี่เขา เหมือนกับอารมณ์ตอนนี้มันมันมันไม่ค่อยจะส่งผลดีกับตลาดเท่าไหร่ เพราะว่าอีกอย่างตลาดมันก็ ลงตลอดนะครับ เดี๋ยวลบเยอะมั่ง ลบลงมั่ง นักลงทุนกังวลมั่ง วาฬเทขายมั่ง ไอ เฟดประกาศข่าวไม่ดีมั่งต่างๆนี่ครับ ตอนนี้บนทวิตเตอร์เขาอะมีการแบบ คือส่งผลทำให้ข่าว แล้วก็ราคาเหรียญในในตลาดนะครับ คือมันยิ่งแบบร่วงลงมาเรื่อยๆครับ แต่มันก็ยังไม่หลุด สามหมื่นนะครับ เพราะว่า ก็อย่างว่านะคริปโตก็คือบิตคอยน์เนี่ยมันขึ้นแรงลงแรงใช่ไหมครับ มันก็มีคนที่ซื้อแล้วก็มีคนที่ขายใช่ไหมครับ มันก็ควบคู่กันไป แต่ว่าตอนนี้ในทวิตเตอร์เขาก็ออกมาทวิตกันเยอะเลยว่าเนี่ย บิตคอยน์อ่ะคือมันลดราคาลงไปตั้งสามหมื่นเหรียญเลยนะไม่กี่วันเองทำไมมันถึงแบบประมาณว่าลบเยอะขนาดนี้ แต่ก็มีอีกฝั่งหนึ่งก็คือเขาก็เห็นวิกฤตเนี่ย จากที่เขาลบสามหมื่นเหรียญเนี่ย เข้าไปซื้อแทน แล้วเขาก็เทรดโดยการที่ว่า ปล่อยข่าวต่างๆออกมา แต่ผมไม่รู้นะว่าข่าวพวกนี้เขา เขาเอาแบบประมาณเหมือนกับว่า เขาแบบปั่นข่าวขึ้นมาหรืออะไรยังไงเนี่ยครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าคริปโตแล้วมันเป็นตอนนี้มันกลายเป็นตลาดที่ว่า เก็งกำไรมากกว่าที่จะถือระยะยาวครับ นะฮะ มันก็เลยส่งผลตอนทำให้บน Twitter มีการทวิตกันเยอะเลย แต่มันก็มันก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งครับ มันไม่ใช่ของคนทั้งตลาดเนี่ยครับ แต่ว่าเนี่ยประเด็นหลักๆตอนเนี้ยคือเนี่ยที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือว่า นักลงทุนหรือวาฬเนี่ยมีการโอนเหรียญจาก ไอ้ Binance ไป Coinbase เนี่ยครับ 41,000 BTC เนี่ยครับเนี่ยเราต้องมาดูกันว่าพรุ่งนี้ราคาจะขึ้นหรือจะลงนะ แต่ผมมองว่าราคามันก็คงทรงตัวครับ เพราะว่ามันไม่ได้มี มันไม่ได้มีนักลงทุนแค่ข้างเดียวใช่ไหมหรือว่าเจ้าเดียวมันมีมันมีหลาย ๆ หลาย ๆ ฝ่ายครับ ทั้งพวกรัฐมนตรีสหรัฐมั่งหรือว่าไอ้ต่างๆนานาครับ ก็คือตอนนี้อย่างเอลซัลวาดอร์ก็เขาก็ถืออยู่เหมือนกันนะ แต่ว่าเขาก็ใช้เป็นบิตคอยน์เป็นสกุลเงินหลักแล้วไงตอนเนี้ย มันอาจจะไม่ลงเยอะครับ เพราะว่ามันมีคนซื้อก็ต้องมีคนขายพร้อมกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องมาตามข่าวอีกนะว่าพรุ่งนี้จะมีข่าวอะไรเกี่ยวกับเนี่ยตลาด Cryptocurrency มั่ง แต่ผมมองว่ามันก็ยังทรงตัวไม่คงไม่ลดไปเยอะครับ เพราะว่ามันถ้าหากลงมาต่ำกว่า สามหมื่น เมื่อไหร่อ่ะนั่นเนี่ยคือมันอาจจะลงไปเยอะเลย แต่ว่าผมคิดว่าวันที่ว่าวันก่อนที่มีการเทขายราคาไปจนถึงช่วง สองหมื่นแปดพัน ครับ ผมก็ถือว่ามันลงเยอะแล้วนะ อย่างนักลงทุนก็เข้าไปซื้อเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นน่ะราคามันร่วงเยอะกว่านี้แล้วครับ แต่เนี่ยพอว่าพอมีการเทขายปุ๊บคนกระโดดออกปุ๊บเยอะแยะทีเนี้ยราคามันขึ้นสวนเลยครับ เพราะว่านักลงทุนน่ะเขารอที่จะซื้ออยู่แล้ว อย่าลืมว่ายิ่งถูกเยอะ คนยิ่งซื้อเยอะ แล้วก็มีอีกพวกนึงก็คือพอเห็นราคาลงเยอะกระโดดขายเหรียญทิ้ง และเนี่ยครับ วิกฤตตรงนี้ครับทำให้นักลงทุนหรือวาฬต่างๆนี่เข้าไปซื้อเหรียญเพราะเขาอยากจะถือบิตคอยน์ให้ได้เยอะ ถ้าเอากันตรงๆเลยนะ เพราะในตลาดคริปโตอ่ะ ถ้าพูดตรงๆเลยเหมือนเราอ่ะ เราอยากจะถือเหรียญให้ได้มากที่สุด ไม่อยากให้คนอื่นมาแย่งเหรียญจากเราใช่ไหมครับ เนี่ยนี่ก็เหมือนกันนักลงทุนก็วาฬก็เลือกที่จะปล่อยข่าวต่างๆนานาเพื่อให้ตัวเองได้ถือบิตคอยน์มากที่สุด เพราะว่าอย่าลืมว่าบิตคอยน์อ่ะมันจำกัดแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญและบวกกับทางจีนอ่ะก็ห้ามขุดแล้วฮะ แล้วทีนี้มันก็ไอ้สหรัฐก็เพิ่งอนุญาตให้มีการขุด แต่ตอนนี้บิตคอยน์มันชะลอตัวในการขุดนะครับ มันเลยทำให้ตอนนี้จำนวนเหรียญอ่ะ คนที่ถือครองบิตคอยน์อ่ะ ส่วนมากจะเป็นพวกรายย่อยส่วนหนึ่ง แล้วก็วาฬอีกส่วนหนึ่ง แต่วาฬมักจะเข้ามาซื้อแล้วก็เข้าไปเก็บใน wallet ตัวเองนะครับ ไม่ไม่ค่อยเลยทำให้ทำให้ทำให้ราคามันไม่กระเตื้องไปไหนครับ มันก็ลงคงตัวเนี่ยขึ้นลงขึ้นลง sideway อยู่ในกรอบนั่นนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูราคาเหรียญอื่นนิดนึงนะ ตอนนี้ผมอยู่หน้า Bitcoin ใน time frame สี่ชั่วโมงนะ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไป สิบห้า นาทีนะครับ เพื่อว่าจะได้ไม่ช้านะ เดี๋ยวผมจะพา เพราะว่าคลิปนี้ผมกะว่าจะใช้เวลาในการพูดไม่นานนะครับ เพื่อจะได้ไม่ไม่เสียเวลากับเพื่อนๆที่ว่าจะได้เข้าไปเทรดนะครับ เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่ง นี่นะเห็นไหมวันก่อนนะครับ นี่วันเนี้ยราคาลงเยอะเลย โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอเลื่อนไปนิดนึง ถ้าคนอยู่ในตลาดนี้นานนะครับ เขาจะเข้าใจว่าเนี่ยคริปโตมันอย่างนี้แหละครับ มันขึ้นแรงลงแรง อย่าลืมว่าปีหนึ่งอ่ะ คนที่เทรดคริปโตอ่ะ มันมีทั้งคนได้และคนเสีย คนได้ก็ได้หลายร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าพูดตรงๆเลย หรือว่า หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วแต่เหรียญ โดยเฉพาะ Dogecoin ครับ Dogecoin ก็คือคนที่เทรดก่อนหน้านี้ ที่เขาเก็งกำไรระยะยาวครับ เขาได้เปอร์เซ็นต์อ่ะ ก่อนหน้านี้เมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ย มีเขาสรุปราคาแล้วนะว่ากำไรอ่ะ จากการเทรดไอเหรียญหมาเนี่ยฮะ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าเปรียบเทียบกับตลาดต่างๆ ตลาดหุ้นเหมือนกับตลาด SET Index มั่งตลาด เอส แอนด์ พี หรือตลาด NASDAQ ครับ เปรียบเทียบกันพวกตลาดนั้นน่ะ ไม่ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเปรียบเทียบรายปีนะ แต่ถ้าเปรียบกับ Cryptocurrency นี่คือเป็นหลายร้อยเท่าอ่ะของตลาดพวกนี้ครับ นั่นแหละ มันเลยทำให้ตอน เลยทำให้นักลงทุนน่ะเลือกที่จะกล้าเข้ามาเสี่ยง แต่เมื่อมีได้มันก็ต้องมีเสียใช่ไหมครับ มันเป็นธรรมดาของตลาดอยู่แล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวผม มาดูนิดนิดนึงนะ ราคาของ Bitcoin นะครับ เดี๋ยวผมขอเพิ่มเครื่องมือนิดนึงนะ คือว่าจะได้แบบดูกันง่ายๆนะฮะ แต่ผมก็ใช้พวกเครื่องมืออะไรมาเยอะครับ เพราะว่าผมส่วนมากจะจะเน้นเน้นเป็นพวกแบบไอข่าวมากกว่าครับ เพราะว่าข่าวมันก็คริปโตตอนนี้ถ้าพูดถึงข่าวสำคัญกว่าพวก indicator นะครับ ตอนนี้ในตลาดคริปโตนะ ตอนนี้นะ แต่ก่อนหน้านี้มันก็อาจจะได้ส่วนหนึ่งครับ โอเค เดี๋ยวบิทคอยน์ตอนเนี้ย <coughs> ราคาตอนนี้มันอยู่ประมาณหนึ่งล้านสามหมื่นเก้าพันนะ โอกาสที่จะลงมีอีกไหม ผมบอกเลยว่ามี เพราะว่าอะไร เพราะว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงก็เป็นวันจันทร์แล้ว และอีกอย่างตลาดยุโรปมันใกล้จะเปิดแล้วด้วย เดี๋ยวเรามาดูราคาเข้ากันนิดนึงนะ ไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะมันก็เริ่มดึกแล้วด้วยแหละ ผมให้ราคาเข้าเลย ผมให้รอบนี้ผมให้เป็นสองไม้นะครับ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันทั้งคู่นะครับ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งใครๆก็อยากที่เข้ามาซื้อเพราะว่าช่วงดึกอะตลาดมันผันผวนแรงไง มันขึ้นแรงลงแรงไงครับ อันนี้ครับ นี่ไม้แรกเลยเข้าไปเลยครับเนี่ย หนึ่ง หนึ่งศูนย์สองอะครับ เพราะว่าผมต้องบอกนิดนึงคือหนึ่งสองนี่หมายถึงว่ามันต้องลึกหน่อยอะ เพราะถ้ามันโอกาสที่จะสมมติเพื่อนๆเข้าไปซื้อประมาณสักหนึ่งศูนย์สามถ้วนหน่อยนะ ติดดอยมันมีนะครับ เพราะอย่าลืมคริปโตมันขึ้นแรงลงแรง หนึ่งศูนย์สองถ้วนนะครับ หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็หนึ่งศูนย์สองสาม หนึ่งศูนย์หกนะครับ นะฮะ มันนั่นแหละ เราต้องเข้าลึกๆนิดนึง ถ้าเข้าเราเข้าตื้นนะโอกาสติดดอยมีเยอะมาก เพราะอย่าลืมว่าคริปโตตอนนี้ผันผวนมาก เนื่องจากว่าไอ้ปัญหาเศรษฐกิจ แล้วก็ทางสายพันธุ์เดลต้านี่ครับ ไวรัสตัวใหม่ล่าสุดเนี่ย ที่ว่ามีการไอออกมาหลายๆประเทศนะครับ วัคซีนก็ยังผลิตมายังไม่แน่นอนว่าจะได้ฆ่าไวรัสสายพันธุ์นี้ได้หรือเปล่านะ เพราะว่ามันตอนนี้มีการวิจัยหรือทดลองกันอยู่นะครับ โอเคครับ แล้วก็เนี่ย Ethereum นะ Ethereum นะครับ ประมาณสักไอหกหนึ่งเก้านะครับ หกหนึ่งเก้า หกหนึ่งสาม แล้วก็ห้าเก้านะครับ Ethereum นะ ผมเอาเหรียญไม่กี่เหรียญนะ เน้นเหรียญหลักๆแล้วกัน เพราะว่า Bitkub อะมันมีเหรียญที่ว่าแบบเหรียญหลักๆมันมีไม่เยอะไงครับ ถ้าเปรียบเทียบกับพวก Exchange ต่างประเทศอะ มัน มัน มันไม่เหมือนกันอะ มันคนละเรื่องเลย พวก Exchange ต่างประเทศอะ ไอเหรียญพวกเหรียญมีมเหรียญไอ เหรียญเล็กๆอะครับ ที่ว่าเขาเทรดแบบทำกำไรระยะสั้นนะมันเยอะไง แต่ถ้าเปรียบเทียบกับ Bitkub เราคือ กลตเพิ่งออกกฎหมายห้ามมาไม่เมื่อไม่นานเนี่ยครับ ก็คือห้ามมีการเทรดเหรียญมีมโทเค็นอะไรพวกเนี้ย มันก็เลยทำให้เหรียญมีไม่เยอะ แต่ก็ยังมีคนที่เล่นใน Exchange นี่อยู่เยอะนะ เยอะอยู่เหมือนกัน โอเค เดี๋ยวอันนี้เอาเอ้ย เอ ดี เอ นะครับ เอ ดี เอ อ่ะ เดี๋ยวผมมาดูนิดนึงนะ เอ ดี เอ นี่ถ้าเข้าไม้แรกเลยผมให้ประมาณสัก มันยังเป็น sideway down นะครับ มัน มัน มันจะอาจจะชนแนวต้านเนี่ยมันย่อลงมานะ เอาเลย สามสิบแปด บาทครับ สามสิบแปด เดี๋ยวนะ สามสิบ สิบ สิบ สามสิบแปด สี่ สามสิบแปด ศูนย์สาม แล้วก็ สามสิบเจ็ด เก้า ครับ ง่ายๆเลย อย่าไปคิดเยอะ เพราะว่าเราต้องดูข่าวเป็นปัจจัยพื้นฐานแล้วตอนนี้ข่าวสำคัญที่สุดแล้วว่า คือก่อนหน้านี้ข่าวอะ มันก็เป็นส่วนหนึ่ง เพราะอีกอย่างหนึ่ง Bitcoin ช่วงนั้นมันขึ้นมาตลอด มันไม่ มันไม่มี divergence ว่าเราจะได้เข้าเลย คืออาศัยดวงเขาถ้าพูดตรงๆนะ ช่วงนั้นอาศัยดวงเลยว่า คือเราเข้าตรงไหนก็ได้ เพราะมันขึ้นตลอดไง ช่วงที่ว่าก่อนจะขึ้นมาสองล้านนะครับ ช่วงนั้นนะ แต่พอหลังจากสองล้านขึ้นมาสองล้านหนึ่ง สองล้านสอง ก็มีการมีข่าว อีลอน มัสก์ออกมาทวิตว่าเนี่ย Bitcoin ใช้พลังงานไม่สะอาดในการขุดนะครับ มันก็เลยทำให้เนี่ย Bitcoin ร่วงมาเรื่อยๆ จนถึงเนี่ยตอนนี้ครับ ก็ลงมา แต่ก็ยังรักษาไอ้พวกแบบราคาระดับราคาได้นะ ก็ยังคงไม่หลุดเยอะนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูหมานิดนึง เดี๋ยวนะแป๊บนึง เลื่อนไม่ได้ อ่า หมา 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 เดี๋ยวครับ หมา หมา อ่า เดี๋ยวดูอัลฟาหน่อยดีกว่า สักนิดนึง เพราะวันก่อนราคาดีขึ้นมา ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ แล้วก็ร่วงลงมา นี่อัลฟานะ นี่เห็นไหมฮะ เนี่ย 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 ช่วงประมาณวันที่หกอะครับ เนี่ย เอาแบบเริ่มแต่แรกเลยนะ วันที่สี่ครับ ขึ้นมาเรื่อยๆเลย ขึ้นไม่มีแบบ ขึ้นเหมือนกับที่ Bitcoin ขึ้นไปเกือบสองล้านอะ หรือสองล้านสองอะ ขึ้นอย่าง ขึ้นคล้ายๆ Bitcoin เลยครับ จนมาถึงประมาณเนี้ย สี่ทุ่มกว่าๆเนี่ย แต่เขาก็ขึ้นแล้วก็ แล้วก็ลงแล้วก็ขึ้นไปอีกนะ มันก็คือจากราคาช่วงนั้นประมาณสัก สิบสองอะครับ คือตอนนั้นอัลฟาไม่มี ไม่มีสัญญาณเลยว่าจะดีดตัวขึ้นไปเยอะขนาดนี้ครับ คือเขา เขานิ่งมากจากเหรียญอื่นนี่เขาขึ้นกันมาเยอะครับ อัลฟานิ่งตลอดเลย แต่ประมาณช่วงนี้ครับ มันถามว่ามีข่าวอะไรไหม ไม่มีข่าวนะเกี่ยวกับอัลฟานะครับ อยู่ดีๆก็มีการดีดราคาขึ้นไปถึงประมาณสัก ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับ คือถ้าใครคือซื้อซื้อช่วงประมาณสัก สิบสอง บาท สิบสาม บาท นั่นคือกำไรเท่าตัว กำไรนี่คือประมาณถ้าเปรียบเทียบนะประมาณสัก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ขึ้นไปอ่ะ เหมือนกับเราซื้อ เราซื้อในราคา สิบสอง บาท เราได้ เราขายได้ ยี่สิบแปด บาท เขาคิดดูกำไรเท่าตัวครับ โอเคว่าอัลฟานะ เดี๋ยวเรามาดูราคาซื้อนิดหนึ่งนะ อัลฟานะครับ เอ่อ เดี๋ยวนะ อัลฟา อัลฟา มันต้องชนแน่ มันต้องชน มันย่อลงมา เอ่อ อัลฟานี่ผมให้เลยถ้าเข้าซื้อมานะ อัลฟานี้ไม้ที่หนึ่งเลย สิบหก บาทครับ สิบหกจุดหก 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 สิบห้าจุดเก้า แล้วก็ สิบสามจุดศูนย์ นะครับ อัลฟา โอเค เดี๋ยวเหรียญสุดท้ายมาดูเหรียญหมานี่ Dogecoin นะครับ Dogecoin Dogecoin โอเคครับ Dogecoin เมื่อคืนประมาณช่วงเที่ยงคืนนะ เมื่อวานคืนของวันอาทิตย์นะนะ ช่วงเที่ยงคืน เอ้ย วันเสาร์ช่วงเที่ยงคืน เช้าวันอาทิตย์นะนะ อีลอนได้มีการทวิตนะครับ เปลี่ยนรูป ไอ้โปรไฟล์นะ เป็นเหรียญหมา เป็นไม่ใช่เหรียญหมาครับ เป็นเหรียญตัวเอง แต่ว่ามีแว่นอ่ะ เป็นรูปหมาก็เลยเนี่ยทำให้ราคาเลยครับ ดีดตัวขึ้นไปเยอะมากเลย เนี่ยครับ เนี่ยช่วงเนี้ย ช่วงประมาณห้าทุ่มสิบห้าเนี่ยครับ มีการดีดราคา จนถึงช่วงประมาณสักตีสองตีสามเนี่ย นั่นแหละเพราะอีลอนทวิต ทวิตเดียวครับเนี่ย ก็เลยราคาหมาก็เลยพุ่งสูงขึ้นไปครับ แต่เขาก็ย่อลงมานะตอนนี้นะ ก็คงยังรักษาสมดุลราคาไว้ที่เดิมนะครับ ยังคงไม่หลุด ยังคงไม่หลุดหกบาทนะครับ ตอนนี้ ยังคงเรื่อยๆนะครับ ก็คืออยู่ในกรอบอยู่ ถ้าดูรายสี่ชั่วโมงนะ ยังคงไซด์เวย์นะฮะ เนี่ย ตอนนี้มีการดีดตัวขึ้นไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาดูราคาซื้อนิดนึงนะ ไปกันเร็วๆเลยครับ เอ่อ Dogecoin นี้ เดี๋ยวนะ ชนไหม เดี๋ยวนะ ผมดูนิดนึง ชนไหม อาจจะชนแล้วย่อนะ เหรียญหมานี่ เอ่อ ผมให้เลยไม้แรกเนี่ย ประมาณสัก ห้าจุดแปด ห้าจุดแปด หกจุดศูนย์ แล้วก็ เดี๋ยวนะ จุดศูนย์ ห้าจุดศูนย์ แล้วก็ แต่หมาโอกาสมันมันน่าจะลง ลงยากครับนะ เอาแบบใกล้ๆเลยกันเนี่ย ห้าจุดเก้า ห้าจุดเก้า วอลลุ่มมันก็มีเยอะด้วยนะหมาเนี่ย ห้าจุดเก้า ห้าจุดแปด ห้าจุดห้า ครับ หมานะไม่ต้องไปไล่ราคานะครับ เพราะว่ามันลงมาแล้วเดี๋ยวเราค่อยซื้อ หรือว่าตั้งราคาซื้อไว้ก็ได้ครับ นี่ถ้าดูจากไอ้ ตาม ตามเนี่ยครับ ตามกราฟตอนนี้คือเขามีการ มีการ ซื้อเข้าไปมาก แต่ว่าก็มีการย่อลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่าอย่าลืมว่าตลาดอ่ะ มันมีตอนนี้นักลงทุนเขากังวลเยอะ กลัวว่าเนี่ยพวกทุนใหญ่ๆเหมือนพวกวาฬเข้าไปเล่นอ่ะ เขาเล่นอ่ะ ตอนนี้เขาไม่ใช่เล่นรายชั่วโมง เอ้ย ไม่ใช่เล่นราย รายวันหรือว่ารายวีคนะครับ ตอนนี้เขาเล่นรายสี่ชั่วโมง หรือว่าหนึ่งชั่วโมง อย่าลืมว่าทุนอ่ะ วาฬ วาฬนักลงทุนใหญ่ๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีเจ้าเดียวใช่ไหม เขากังวลเหมือนกัน เหมือนที่เรากังวลที่เราเป็นรายย่อยเนี่ยกังวลเหมือนกัน แต่เราอาศัยช่วงจังหวะของเขา ที่เขาเข้ามาตลาดอ่ะ แล้วก็จังหวะนั้นเราก็ถือว่าเขาติดรถไปกับเขาด้วยครับ มันมีทั้งคน ที่ว่าไม่ได้ดูกราฟ แล้วมีทั้งคนดูกราฟนะ มันก็ คนทั้งโลกคือเขาเล่นกันนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูเหรียญ ไปดูราคาของต่างประเทศนิดนึงนะครับ ไปกันเร็วๆนะ Bitcoin นะครับ Bitcoin บี ที ซี ราคาต่างประเทศในตอนนี้อยู่ใน Trading View นะ Trading View อ่า Bitcoin ราคาต่างประเทศ ตอนนี้เขาเริ่มกลับมาเป็นแดนบวกแล้วนะครับ อ่า Bitcoin ต่างประเทศ ถ้าดูรายสี่ชั่วโมงอ่ะ ตอนนี้เขายังคงอยู่ ยังคงชนเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ ค่าเฉลี่ยไอเดี๋ยวนะ ค่าเฉลี่ยกี่วันแล้วผมจำไม่ได้แป๊บนึง ค่าเฉลี่ยเก้าวันนะครับ เนี่ยเขายังคง ตอนนี้เขาชนชนเส้นแล้วครับ แล้วก็มีการย่อลงมา เดี๋ยวเราไปดูสี่ชั่วโมงดีกว่า ได้หนึ่งชั่วโมง สิบห้านาที หรือว่ารายสิบห้า สิบห้านาทีนะครับ โอเค ดูของสิบห้านาที Bitcoin นะครับ ของ Binance นะ ยู เอส ดี ที นะ Bitcoin นี่เดี๋ยวเขารอเขาลงมาช่วงนี้เลยครับ ประมาณสัก สามหนึ่งสองเก้าเก้า นะครับ ไม่ต้องไปไล่ราคานะ Bitcoin นะ เพราะอย่าลืมว่าเขาขึ้นแรงแล้วก็ลงแรงนะครับ สามหนึ่งสองเก้าเก้า สามหนึ่งศูนย์ศูนย์ ครับ สอง สองไม้พอครับ โอเค Ethereum เนี่ยไหมนี่เนี่ยมีการ มีการ เนี่ยเมื่อช่วงเช้าเนี่ยครับ แรงซื้อขึ้นมาเยอะมาก แต่ก็ยังเจอแรงขายที่เขาทิ้งลงมาเนี่ยตอนเนี้ย แล้วก็ช่วงเนี้ยสามทุ่มสิบห้าเนี่ยครับ สามทุ่มครึ่งเนี่ย มีการมีแรงเทขายเหมือนกัน เพราะว่านักลงทุนอ่ะเขาเล่นในกรอบระยะสั้นไงตอนเนี้ย อีกอย่างหนึ่งพรุ่งนี้อ่ะมันเป็นวันจันทร์ด้วย ก็คือตลาดยุโรปเขาเปิดประมาณเนี้ยตีสองตีสามของคืนเนี้ย นักลงทุนก็เลยเลือกที่จะเล่นแล้วก็ขายก่อนดีกว่า เพราะว่าอย่าลืมว่าตอนนี้เฟดอ่ะเขาก็เล็งเล็ง Cryptocurrency อยู่นะครับ ว่าเขาจะทำจัดการยังไงกับไอ้ตลาดนี้ดี เพราะวันก่อนมีข่าวมาว่าเนี่ยเดี๋ยวประธานกลางเฟดอาจจะออกมาจัดการเหรียญพวก stable coin นะครับ ทำ ทำให้ราคาตอนนั้นร่วงลงมา แต่ก็ไม่เยอะครับ เพราะว่านักลงทุนเขาก็กลัวๆนะครับ มันก็เลยว่าเนี่ยมีการเทขายวันนี้ว่า เพื่อว่าจะได้ไม่ คือตัวเองจะได้ไม่แบบว่าติดติดดอยอะครับ ถ้าพูดตรงๆอะ แล้วนักลงทุนมันเยอะไงครับ ตอนเนี้ย โอเคนะครับ เดี๋ยวไปดู Ethereum ดีกว่า อ่า Ethereum นี่เลยครับ นี่เข้าเลย หนึ่งแปดแปด หนึ่งแปดแปดแปด นะครับ หนึ่งแปดแปด Ethereum หนึ่งแปดแปดแปด หนึ่งแปดแปดแปด หนึ่งแปดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ หนึ่งแปดห้า นะครับ Ethereum นะ ราคาต่างประเทศนะ อ่า บี เอ็น บี หน่อย บี เอ็น บี นี่เพิ่งเลยวันเผาเหรียญมานะครับ ราคาขึ้นแต่ว่าก็เจอแรงเทขายเยอะเหมือนกัน เพราะว่าตลาดมันตลาดมีครับ ตอนนี้ก็คือตลาดขาลงเลยครับ ปกติอะ บี เอ็น บี อ่ะพอเขาเผาเหรียญปุ๊บราคาจะขึ้นไปสูงมากอะ แต่ของรอบนี้ราคาขึ้นไปไม่เยอะ เพราะว่า มันเจอแรงกดของ Bitcoin มันก็เลยทำให้ราคาลงมาพร้อมกับ Bitcoin นะ แต่เขาก็ยังสวนกับ Bitcoin อยู่ช่วงวันสองวันนี้ครับ มีการราคาวิ่งไม่ไม่ไม่ตามกันนะ โอเค บี เอ็น บี เดี๋ยว บี เอ็น บี นี้ บี เอ็น บี บี เอ็น บี บี เอ็น บี นี้เอาเลยครับ อ่า บี เอ็น บี ไม้แรกนี่สามศูนย์สองนะ สามศูนย์สอง เพราะว่าเนี่ย มันเจอแนวเจอแนวต้านเนี่ยเป็นแนวต้านอยู่สามศูนย์สอง สามศูนย์สอง สามร้อยนะครับ แล้วก็สองเก้าศูนย์นะ บี เอ็น บี นะ โอเค บี เอ็น บี แล้วก็มา Doge นะครับ Dogecoin Dogecoin ตอนนี้ราคาลงมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมให้ราคาเข้าไปซื้อแล้วกันนะ ไอ้ Dogecoin นี้ Dogecoin Dogecoin ไม้แรกนี่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งแปดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งแปด นะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ แล้วก็ เอ่อ ศูนย์จุดหนึ่งแปดหนึ่ง ด้วยครับ นี่เห็นไหมเมื่อวานอ่ะ เมื่อคืนอ่ะเขาราคาแตะไปถึงเนี่ย ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสองสี่แปด มานะครับ ถือว่าขึ้นไปเยอะอยู่นะ เพราะอีลอนมัสก์ทวิต แค่ทวิตเดียวอ่ะ ก็คือเปลี่ยนรูปโปรไฟล์อ่ะ เพราะว่าเนี่ยพวกแฟนคลับ Dogecoin เขาก็รอจังหวะนี้กันอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปเหรียญสุดท้ายแล้วกันนะครับ อย่างหนึ่งตอนนี้ เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ ยังคดียังไม่เคลียร์ไม่จบนะครับ ยังอยู่ที่ศาลอยู่ กับกลตคนตอนนี้ Ripple ยังคงเคลียร์คดีอยู่ ก็เลยทำให้ราคา เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะไม่ไปไหนตอนเนี้ย ยังคงทรงๆตัวอยู่ เพราะว่าแฟนคลับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ยังมีแต่ว่า คนที่เขาเข้าไปเล่นเนี่ยประมาณแบบ สายซิ่งครับเข้าไปเขากลัวว่าเนี่ยถ้าเกิดเขาซื้อปุ๊บเขากลัวมีมีแรงเทขายจาก ไอ้พวกนักลงทุนที่เข้าไปเทรดระยะสั้นนะครับ เขาก็เลยเลือกยังไม่เทรดดีกว่า พวก เอ็กซ์ อาร์ พี อ่ะ ประวัติเขาประวัติของเจ้าของเหรียญอ่ะ ก็ถือว่าด้านลบเยอะนะ นะครับ โอเคครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ดูไปแล้วนะเมื่อกี้นะ อ่า ดู เอ ดี เอ นิดนึงครับ เอ ดี เอ เอ ดี เอ เอ ดี เอ นะครับ โทษทีครับ อ่า เดี๋ยวนะ ดูโซโลนานะครับ เอ ดี เอ เมื่อกี้เป็นราคาไทยครับ ดูโซโลนานิดนึง ตอนนี้โซโลนาก็ ถือว่า top form อยู่นะครับ ในตลาดตอนเนี้ย อ่า โซโลนานี้ หมายแรกผมให้เลยประมาณสัก ยี่สิบหก จุดสาม นะ ยี่สิบหกจุดสาม แล้วก็ ยี่สิบหกจุดศูนย์ นะครับ โซโลนา ปิดท้ายด้วยชิบะนะครับ ชิบะ ชิบะตอนนี้ อ่า นิ่งๆอยู่นะครับตอนนี้ชิบะ ตอนนี้นักลงทุนเขาก็กลัวเนาะ เขาเข้าใจนะก็เหมือนเรานะเข้าไปเทรด เทรดเทรดปุ๊บเจอแรงเทขาย แล้วก็ขาดทุนเยอะอย่างตอนนี้ คนที่เข้าไปซื้อแบบช่วงข้างบนนะครับ ถือว่าพอร์ตตัวเองติดลบไปเกือบ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ แต่ก็อย่างว่านะครับ ไม่ ไม่ ไม่ขายไม่ขาดทุนนะนะ เอ่อ ไอตัวชิบะนี้มาแรกนี่ผมให้ราคาสักประมาณสัก ศูนย์ ผมเอาแบบทศนิยมหลังเลยนะ ศูนย์จุด หกห้าเก้า ศูนย์จุดห้าเก้า ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วก็ ศูนย์จุดห้าแปด นะครับ โอเคครับ นี่ก็จบแล้วนะครับสำหรับการ หาจุดเข้าของราคาเหรียญนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อ่า แน่นิดนึงครับ ส่วนใครที่ว่า สนใจที่จะเข้า คอร์สเรียนกับทางผมนะครับ ก็คือ ติดต่อมาได้ทางคอมเมนต์ข้างใต้คลิปนะครับ ผมจะส่งลิงก์ไว้ให้นะ ในการสมัครนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ